ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพอกันคลิปนี้นะครับผมก็ขอนำเสนอท่านผู้ชม สั้นๆนะครับเกี่ยวกับกับการใช้ ขาตั้งมือถือนะครับที่ผมได้สั่งมานะครับ เดิมๆนะครับขาตั้งมือถือที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ทางหน้าผมนี้นะครับ การใช้งานของมันก็สิประมาณนี้นะครับ มันก็บ่สามารถที่จะเอาความลงได้นะครับ แต่เอาง่ายได้ครับเอาง่ายขึ้นขึ้นที่ได้ แต่เอาความลงมามันก็จำกัดแค่นี้ครับ เพราะฉะนั้นนะครับเวลาเราใช้งานเราก็ต้อง ลดเสาลงลดขาตั้งลงให้มันต่ำ ถ้าเราจะถ่ายทำในที่ที่มันบ่มีความสูงนะครับ แต่ว่าการใช้งานขาตั้งอันนี้นะครับผมก็มี วิธีการอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะทำให้โทรศัพท์เราสามารถที่จะคว่ำ ลงได้กว่านี้นะครับ วิธีการที่ว่านี้นะครับก็คือ นะครับ เราก็ต้องเอาตัวนี้ออกซะก่อนนะครับ อันนี้คือเดิมๆของมันนะครับ เราก็มาหมุนออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเอา ที่จับมือถือตัวนี้มาใส่แทนนะครับ ตัวนี้มันจะสามารถทำให้ โทรศัพท์เฮานะครับหรือว่ากล้อง ถ่ายรูปเฮานะครับสามารถจะความได้ หลายกว่าเมื่อกี้นี้นะครับ มาทดสอบเบิ้งครับ หมุนเข้าไปครับ หมุนเข้าไปแล้วก็ล็อก หมุนล็อกครับ สังเกตเบิ้งครับเนี่ย ยังไม่ทันได้เอามือถือใส่ครับมันสามารถก้มได้เลยครับเนี่ย คลายตรงนี้ออกครับ แล้วเราก็เอามือถือมาใส่ครับ แล้วก็หมุนตรงนี้ล็อกไว้ครับ นะครับประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวจับมือถือตัวนี้นะครับมันก็สามารถที่จะ เอาแนวตั้งแนวนี้ก็ได้ครับ แนวตั้งแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าจะเอาแบบแนวนอนตามปกติของมันนะครับ ก็ได้นะครับ ธรรมดามาเดิมมันสิประมาณนี้นะครับ มันจะตั้งได้ประมาณนี้ สำหรับมือจับ ที่จับมือถือตัวนี้นะครับมันก็สามารถที่จะความ นะครับทำองศาได้หลายกว่านะครับ เอากลมขนาดนี้ก็ได้ครับ นี่ก็คือ วิธีการนะครับหรือว่าเทคนิคในการใช้งาน เสริมนะครับขาตั้งมือถือที่ผมได้สร้างมานะครับ ความได้นะครับง่ายได้นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มีความ ประสงค์หรือว่าท่านที่มีขาตั้งแบบนี้อยู่นะครับ ก็จะเอาไปประยุกต์ใช้นะครับหรือจะเอาไป ปรับปรุงนะครับ ทำให้มันเกิดประโยชน์ หลายๆกว่านะครับก็ สามารถที่จะเอาไปไปทำได้นะครับ คลิปนี้ผมก็ ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม ดูมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ ขอกำลังใจนะครับในการกดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็คงจะมีส่ำนี้นะครับอยู่ที่แมงสู่ทุกคน สวัสดีครับ